ร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปขอเชิญติดตามรับฟังรายการที่นี่มอค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี่คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการที่นี่มอค่ะ วันนี้พบกันวันอังคารนะคะ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ อยู่ด้วยกันช่วงเวลานี้จนถึงเวลาประมาณ เก้านาฬิกานะคะ รายการที่นี่มอของเราค่ะ วันนี้เรามีประเด็นที่น่าสนใจนะคะ ติดตามกันในการขับเคลื่อนเรื่องของสำนักงานสีเขียวหรือ Green Office ค่ะ เชื่อว่าหลายๆหน่วยงานนะคะ ก็คงจะได้ดำเนินการขับเคลื่อนในเรื่องนี้กันอยู่แล้วนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาร่วมกันชวนคิดชวนคุยนะคะ แล้วก็ติดตามค่ะในส่วนของนโยบายที่สำคัญนะคะ ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เราได้มีการดำเนินการในเรื่องนี้ไปอย่างไรบ้าง แล้วก็ในส่วนของการที่หน่วยงานนะคะ ในสังกัดของสำนักงานวิทยาเขตปัตตานีของเราค่ะ ก็จะเข้าร่วมนะคะในการขอรับการประเมินนะคะ สำนักงานสีเขียวหรือ Green Office ด้วยค่ะ ดังนั้นสิ่งที่เราได้ดำเนินการมาแล้ว แล้วก็กำลังดำเนินการ แล้วก็ที่จะดำเนินการต่อไปค่ะ วันนี้จะมาแนะนำแล้วก็พูดคุยกันในส่วนของหมวดที่สามนะคะ ซึ่งในหมวดที่สามนะคะ ไฮไลท์สำคัญก็จะเป็นเรื่องของการใช้ทรัพยากรและพลังงานนะคะ
ครับ
มาดูกันว่าสงขลานครินทร์ของเราดำเนินการในเรื่องนี้อย่างไรบ้างค่ะ ต้อนรับผู้ร่วมรายการนะคะ คุณศักรินทร์ เสาพูนค่ะ รักษาการแทนหัวหน้างานระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ หรือว่าน้องแก๊ปนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ต้อนรับสู่รายการของเราวันนี้มาติดตามกันในหมวดที่สามแล้วนะคะของ
ครับผม
Green Office หรือว่าสำนักงานสีเขียวที่เราได้มีการขับเคลื่อนกันมานะคะ
Green Office
ในส่วนของหมวดที่สาม เอ่อ การใช้ทรัพยากรและพลังงานนะ เดี๋ยวเราจะมาเอ่อพูดคุยกันว่ามันมีเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็เราจะดำเนินการขับเคลื่อนอย่างไรที่จะนำไปสู่การเป้าหมายนะคะ ในการทั้งการลดการใช้นะคะ การประหยัดแล้วก็การใช้อย่างรู้คุณค่าที่สำคัญมันจะมี keyword สำคัญใน ใน ในหมวดที่สามนี้โดยเฉพาะเรื่องของการลดก๊าซ เรือนกระจก
เรือนกระจกใช่ครับ
แล้วก็เรื่องของความเป็นกลางทางคาร์บอนด้วย อ่า เดี๋ยวอาจจะให้ทางวิทยากรของเราได้ร่วมพูดคุยกันนะคะ เชิญค่ะ
ได้ครับ อ่า ในหมวดที่สามนี้นะครับ มันจะเกี่ยวข้องกับ อ่า ในเรื่องของการลดใช้ทรัพยากรแล้วก็พลังงานครับผม
อ่าใช่ค่ะ
เรา เราทราบกันดีอยู่แล้วว่า อ่า ในเรื่องของ Green Office เนี่ย มันมีความสำคัญใน ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับผม
อืม ค่ะ
การ อ่า ลดก๊าซเรือนกระจกอะไรเงี้ยซึ่งมันเกี่ยวข้องกันโดยในหมวดที่สามเนี่ยครับมันก็จะเกี่ยวกับการบริหารจัดการการใช้ทรัพยากรการใช้พลังงานให้ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดใช้ให้เกิดประโยชน์สูงที่สุด
อืม ค่ะ อืม ใช่
นะครับผมแล้วก็การลดทรัพยากรหรือว่าลดการใช้พลังงานในหมวดที่สามของ
ค่ะ
Green Office เนี่ยหลักๆจะเกี่ยวข้องอยู่ประมาณสี่สี่
อา
สี่เรื่องนะครับ
อา เดี๋ยวมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปติดตามกันนะคะ
ได้ครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็การเป็นกลางหรือว่าความสมดุลทางคาร์บอน Carbon Neutrality นะครับมันเป็นตัวชี้วัดสำคัญของแผนพัฒนา
อืม อืม
วิทยาเขตของเราด้วยที่เรา
ค่ะ
ตั้งเป็นตัวชี้วัดสำคัญตัวชี้วัดหนึ่งเลยว่า
ค่ะ
เราเนี่ยจะลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าสู่บรรยากาศหรือว่าเรา
อืม
จะลดก๊าซเรือนกระจกเข้าสู่บรรยากาศก็คือเราจะตั้งเป้าไว้ว่าในหนึ่งปีเนี่ยเราจะลด
ค่ะ อืม
ถึงหกร้อยตันคาร์บอนไดออกไซด์เลยทีเดียวครับ
อ๋อ แล้วเราจะวัดได้อย่างไร เราจะทราบได้อย่างไรคะอันนี้
ในการคำนวณก๊าซ
อืม
คาร์บอนไดออกไซด์หรือว่าก๊าซเรือนกระจกที่ปล่อยสู่บรรยากาศเนี่ยนะครับเราจะมันมาจากการคำนวณการลดใช้พลังงานไฟฟ้าครับ
ค่ะเดี๋ยวสไลด์ไปได้เลยนะคะ อาค่ะ
พลังงานการใช้น้ำประปาการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็การใช้กระดาษหรือว่าทรัพยากรอื่นไม่ว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์สำนักงานอะไรเงี้ยครับผมมันก็จะเอาตัวที่เราลดการใช้สิ่งต่างๆที่ผมได้กล่าวไปเนี่ยเพื่อมาคำนวณว่าเราเนี่ยในหนึ่งปีนะครับเราลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเท่าไหร่ครับมันจะมีสูตรการคำนวณอยู่ด้วยครับในตรงนี้ครับ
อืม ค่ะอ๋อ ค่ะ อา อืม อืมค่ะ ทีนี้ประเด็นที่เรากำลังขับเคลื่อนเนี่ย มันก็จะเชื่อมโยงกับเรื่องของ เอส ดี จี ในเรื่องของการพัฒนา
ใช่
อ่า อย่างยั่งยืนด้วยมันจะเข้าไปในจุดไหน
ยังยั่งยืน
ใน ในประเด็นหมวดไหนได้บ้างคะ?
ในตัว เอส ดี จี ที่เป็นเป้าหมายที่สิบสามในเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครับแล้วก็
อืมสิบสาม ค่ะ
ในตัวที่สิบสองที่เกี่ยวกับการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพครับมันจะเกี่ยวข้องหลักๆอยู่ในสองหมุดหมายนี้ครับผม
อืม ค่ะ อา นะคะ สิบสอง สิบสาม ของตัวชี้วัด อ่า สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนหรือเอสดี
ใช่ครับ
จี นะคะ ที่เราก็เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมกันขับเคลื่อน แล้วก็เรื่องนี้เป็นนโยบายทั้งระดับ เอ่อ
ระดับใช่ครับ
ประเทศ อา นะคะ International ระดับ อ่า ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเราก็มีการพูดคุยกันในเรื่องเหล่านี้ด้วยนะคะ ทีนี้เราจะมาดูนะคะว่าในส่วนของการขับเคลื่อนแต่ละประเด็นนะคะ การลดใช้ทรัพยากรและพลังงานนะคะ ว่าเราทำอย่างไรเมื่อสักครู่นะคะ ทางน้องแซกได้เล่าให้ฟังไปแล้วว่ามันจะมีตัวหลักๆทั้งเรื่องของ อ่า ไฟฟ้าน้ำกระดาษนะคะ
ไฟฟ้า
อันนี้เป็นทรัพยากรเชื่อว่าทุกออฟฟิศอะมี
ใช่ทุกออฟฟิศใช้เลยใช้อยู่ประจำทุกวัน
อ่า อ่าเดี๋ยวสไลด์มาได้เลยนะคะ ดังนั้นนี่จะเป็นสิ่งที่เราเจออยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว ทุกวันนี้ก็พยายาม เอ่อ กระดาษเมื่อก่อนเราจะใช้เป็นกระดาษสองหน้า
กระดาษใช่
แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าพอเรามีเทคโนโลยีเข้ามาเราก็ลดใช้กระดาษไป เราก็เปลี่ยนเป็น เอ่อ มีการสแกนบ้างนะคะหรือ
เราใช้เอกสารอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งตอนนี้
อิเล็กทรอนิกส์ อ่า
วิทยาเขตปัตตานีเราปรับปรับตัวมาใช้เอกสารอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นมีการส่งไฟล์เอกสารมากขึ้นเราจะปริ้นเฉพาะเอกสารสำคัญสำคัญหรือว่าที่จำเป็นเท่านั้นครับผม
ปรับแล้วอืม ค่ะ อ่า ค่ะ อา นะคะ ในเรื่องกระดาษนี่คือเราก็มีเป้าว่าจะต้องลดให้ได้ด้วยนะ
ใช่
ลดการใช้นะคะ ทีนี้ถ้าจะยังต้องใช้ก็ต้องใช้อย่างประหยัดแล้วก็รู้คุณค่านะคะ ให้ ให้ ให้ได้ประโยชน์สูงสุดเลยทีเดียวนะคะ ส่วนเรื่องไฟฟ้าล่ะคะ อันนี้น่าจะเป็น เบสิก พื้นฐานมาเลย เพราะว่าเมื่อก่อนเราก็จะเคยได้ยินว่า ถ้าไม่ใช้โปรดปิดนะคะให้
อาใช่ครับปิดทุกครั้งเมื่อไม่ใช้งาน
ให้ปิดไฟ อา ไม่ใช้งาน
ครับผม แล้วก็การ
นะคะ
การลดใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ย มันมีประเด็นที่น่าสนใจเรื่อง
อืม
การเปิดปิดแอร์ด้วยครับ
อา เกี่ยวกับเรื่องแอร์ด้วย
ใช่ครับ อ่า ยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
อ่า เมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะบอกว่าการเปิดแอร์เนี่ยเราเปิดในช่วงเช้า ปิดตอนพักเที่ยง
ใช่
แล้วก็เปิดอีกครั้งหนึ่งในช่วงบ่าย
อาใช่ ช่วงบ่ายค่ะ
แต่จากข้อมูลใหม่จาก อ่า
ค่ะ
นักวิชาการหรือว่าผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้าน อ่า เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็ออก ออกมาบอกว่า
อืม
การเปิดแอร์ทั้งวันเนี่ย
ค่ะ
มันสามารถประหยัดไฟมากกว่าการที่เปิดช่วงเช้า ปิดช่วงเที่ยง แล้วมาเปิดอีกทีช่วงบ่าย
อื
เพราะว่าตัวแอร์
ม
อ่า เครื่องปรับอากาศเนี่ยครับผมจะมีการพอเราเปิดเครื่องเนี่ยมันจะ
ค่ะ
boost มันจะกินไฟในการปรับอุณหภูมิใช่ครับเราก็เลยใน
อาเขาเขาก็จะทำงานเออค่ะ
Green Office ในครั้งเนี้ยมาตรการในการประหยัดพลังงานเรื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยในการเปิดปิดแอร์เนี่ยเราจะเปิดตั้งแต่ สิบ โมงครับ
สิบ โมงนะคะเรามีไทม์ไลน์
สิบโมงแล้วก็ปิดปิดอีกครั้งหนึ่งตอน สี่โมงเย็น
คือ คือเลิกเที่ยงไม่ปิดแล้วนะคะ
คือเรา เที่ยงเราไม่ปิดครับ
อ๋อ ยาวไปเลยจะไปปิดตอน
ใช่
สี่ โมงเย็น
แล้วเราจะตั้งอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศไว้ที่ ยี่สิบหก องศา
ยี่สิบหก องศา อา
อ่า แล้วก็เราจะอาจจะเปิดพัดลมช่วยด้วย
ค่ะ อา มาช่วยระบายนะคะอา
อ่า หลาย หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เราเปิดแอร์แล้ว ทำไมเราต้องเปิดพัดลมอีก
อาจจะเปลืองไฟอีกหรือเปล่าคะ?
อ่า การเปิดพัดลมเนี่ยจะช่วยในการระบายอากาศ อ่า ให้อากาศมันหมุนเวียนเย็นขึ้นภายในในห้องสำนักงานนะครับ
อืม มัน โฟลว์ไปอา ค่ะ
แล้วก็ยังมีผลการศึกษาอีกว่า
อืม
อ่า ถ้าเราเปิดแอร์ที่ ยี่สิบหก องศา โดยเปิดพัดลมร่วมด้วยนะครับ
ค่ะ
จะประหยัดไฟ
อา
อ่า หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงประหยัดไฟ
อันนี้ประหยัดไฟ
พัดลมหนึ่งตัวเนี่ยจะกินไฟอยู่ที่
ค่ะ
ห้าสิบ วัตต์ครับ
ค่ะ อื
ถ้ายกตัวอย่างเครื่องปรับอากาศที่
ม
เก้าพัน บี ที ยู เนี่ยอาจจะกินไฟอยู่ที่ อ่า ประมาณ สองพัน วัตต์
ค่ะ
ถ้าเราเปิดแอร์ที่ ยี่สิบหก องศา แล้วเปิดพัดลมเนี่ยนะครับ
อืม
พัดลมหนึ่งตัวจะกินไฟแค่ ห้าสิบ พัดลมยี่สิบ
ค่ะ
ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ตัวจะกินไฟเท่ากับแอร์หนึ่งหน่วย
อ๋อ
อืม
อันนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ
แล้ว
เป็นข้อมูลที่ทำให้เราต้องมาวางแผนจัดการในออฟฟิศใหม่แล้วนะคะ
ใช่ครับ แล้ว อ่า ข้อมูลยังบอกอีกว่า การเพิ่มอุณหภูมิของเครื่องปรับอากาศเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะช่วยลด
ค่ะ
อ่า ค่าไฟหรือว่าลดพลังงานได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แค่ หนึ่งองศานะครับ
อืม ค่ะ
แค่ หนึ่ง องศาเราเปิดเพิ่มขึ้น หนึ่ง องศาจะลดค่าไฟลง
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ๋อ เมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินว่า ยี่สิบห้า ต้องเปิดแอร์ที่ ยี่สิบห้าองศาเซลเซียส
ยี่สิบห้าองศาใช่ครับ
ตอนนี้คือเราปรับให้สูงขึ้นไปหน่อยเป็น ยี่สิบหกแต่ว่าเราจะมีเปิด
ยี่สิบหก
อ่าพัดลมร่วมด้วยนะคะ
พัดลม
แล้วก็ถ้าออฟฟิศไหนมีแต่แอร์ แล้วก็แอร์ เอ่อ ส ส่วนหน้าก็แอร์ ส่วนกลางก็แอร์
ส่วน
ด้านหลังก็แอร์ คือแอร์ทั้งหมด ดังนั้นอาจจะลองปิดบางตัว
ครับ
แล้วก็เพิ่มพัดลมดีไหมคะอา
อาใช่ครับ
น่าจะได้
อ่า ถ้า ถ้าเป็นห้องสำนักงานใหญ่ ๆ เรามันจะมีแอร์ที่เป็นแอร์ที่ฝังผนัง
อืม อาใช่ค่ะ
อ่าเราอาจจะเปิดไล่เปิดไปทีละโซน
อื
โดยห่างกันเพียง
มอา
ห้า นาที อันนี้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการใช้ไฟฟ้าเนี่ยเขาบอกมา
ค่ะ อา
ว่า อ่า ในการเปิดแอร์เนี่ย ในห้องสำนักงานใหญ่ ๆ แล้วไล่เปิดไปทีละโซน ทีละโซน
ค่ะโซนเริ่มต้นก่อนที่คนเข้ามา
ใช่ครับอาใช่
นะคะ
และที่สำคัญนะครับในห้องปรับอากาศเนี่ยไม่ควรเปิดปิดประตูบ่อยๆ
อา อ๋อ
อา ห้ามเปิดปิดประตูค้างไว้ เราอาจจะ
ค่ะ
อ่า เช็กดูว่าเรามีหน้าต่างเปิดไว้ หรือว่าประตูเปิดค้างไว้หรือเปล่าก็จะ
อืม ๆ เพราะแอร์มันจะออก ใช่ไหมคะมันก็จะสูญเสียความเย็นอืม
ใช่ครับก็จะ ใช่ครับ เราจะช่วย อ่า ลดค่าไฟลงได้
อืมค่ะ
ครับผม
อันนี้ถ้าเราเอามาบริหารจัดการ แล้วก็เอามาคำนวณนี่มันลดได้หมดเลยนะคะค่าไฟค่าอะไรต่าง
ใช่ครับ
ๆ เนี่ยนะคะ มัน มันช่วยให้เราได้ใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าด้วย แล้วก็รวมไปถึงการจัดการของสำนักงานของเราด้วย อันนี้เชื่อว่าหลาย ๆ หน่วยงาน เมื่อก่อนเราก็เหมือนมาเช้า ๆ ก็เปิดโล่งเลย
เปิดเลย <laughs> ใช่
<chuckles> นะคะแล้วทุกคนก็จะเปิดแอร์พร้อมกันตอน เก้า โมงนะคะ
อืมใช่ครับ
แล้วก็จะปิดตอนเที่ยง อะ ไปทานข้าว แล้วก็เปิดพร้อมกันอีกตอนบ่ายโมง
อา
แต่ปรากฏว่ามันทำให้เครื่องเนี่ยมัน ยังไงคะ พบ แล้วเปิดพร้อมกันอีก
เพราะ ใช่ครับเปิดพร้อมกันแล้ว
ทุกหน่วยงาน
อ่า ตัวโหลดไฟมันจะกินไฟในการทำความเย็นใน่การ
ใช
ตวน ตอนเริ่มต้นน่ะครับผม
อืม นะคะ
อ่า ในตอนพักเที่ยงอะ เราแนะนำว่าให้ปรับอุณหภูมิจากที่เราเปิดยี่สิบหก
อา
องศา เราอาจจะปรับเป็น ยี่สิบเจ็ด
อา ปรับเพิ่มขึ้นไปนิดหนึ่ง
อา ใช่ครับ
ก็ไม่ต้องปิดเสียทีเดียว
ใช่ เพราะว่ายังไงตอนบ่ายเราก็ อ่า มีเวลาพักแค่ หนึ่งชั่วโมงนะครับ
อืม
ตอนบ่ายโมงเราก็กลับเข้ามาทำงานในออฟฟิศ
ค่ะ อา ค่ะ ดังนั้นประเด็นนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเชิญต่อเลยค่ะ
ครับผม อ่า ในส่วนของ <coughs> อีก อีก ส ตัวพลังงานหนึ่งก็เป็น อ่า น้ำประปานะครับ ที่เราก็ได้มีมาตรการในการประหยัดน้ำ โดยเอา เราอาจจะกำหนดว่าให้
ค่ะ
อ่า ทำความสะอาดพื้นก่อน ทำความสะอาดห้องก่อน แล้วเอาน้ำตัวนั้นนะครับไปรดน้ำต้นไม้
อืมค่ะ
แล้วก็เราก็กำหนดเวลาในการ อ่า รดน้ำต้นไม้ด้วยนะครับ โดยกำหนดในช่วงเช้าเนี่ยจะอยู่ที่ อ่า สักครู่นะครับ
อา อันนี้เรื่องน้ำนะคะ
เรื่องน้ำใช่ครับ เราจะรดน้ำจากตอน แปดโมงครึ่ง ถึง สิบโมงครึ่ง ครับผม หรือไม่ก็เราอาจจะดูสภาพฝนฟ้าอากาศด้วย
ค่ะ อาอย่างวันนี้ฝนตกอาค่ะ
ซึ่งบางวันเนี่ย อ่าฝนตกเราอาจจะไม่ได้ต้องรดน้ำในช่วงเช้า อาจจะปรับไปรดน้ำในช่วงบ่ายแทน อะไรเงี้ยครับผม
อืม
แล้วก็สุขภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับ
ค่ะ
อ่า การใช้น้ำเนี่ย ตอนเนี้ยหลาย ๆหลาย
อืม
ๆ อาคารนะครับก็เปลี่ยนอุปกรณ์ หรือว่าพวกสุขภัณฑ์ อ่า ประหยัดน้ำมากขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็เน้นเรื่องของ อย่าง อย่างเช่น การใช้ชักโครก
อา ใช่ครับ
นะ ก็บางคนก็ก่อนจะ เอ่อ ทำภารกิจก็กดก่อน
ใช่ <laughs> กดอีก
แล้วก็ พอ ทำภารกิจเสร็จกดอีก <laughs>
อืม มันก็ใช้น้ำคูณ สอง แต่แต่ถ้าแต่ถ้า
คือรู้สึกว่ามันไม่สะอาด
ส
อะไรอย่างเงี้ยนะ <chuckles>
ถ้าสังเกตนะครับ คุรุภัณฑ์รุ่น รุ่นใหม่ ๆ เนี่ยจะมีแบ่งปุ่มกดออกเป็น
อืม
สอง ปุ่มถ้า
อา
ถ้า ถ้าหลายคนลองสังเกตใน ในห้องน้ำนะครับ
ค่ะ
ปุ่มหนึ่งเนี่ย อ่า จะใช้ตอนที่เราถ่ายเบา
ค่ะอา
อาเราปวดทุกข์เบา ๆ อย่างเงี้ย มันจะเป็น อ่า พอกดแล้วเนี่ยปริมาณน้ำที่ออกมันจะน้อยกว่าอา
มันจะน้อยกว่าอ๋อ นี่เขา เขาแยกให้ เพราะว่าจะได้ เขาเรียกบริหารจัดการใช้น้ำได้เหมาะสมกับ
ใช่ครับ
เอ่อ ภารกิจของ เรา
ใช่ <chuckles>
นะคะ ถ่ายหนักถ่ายเบา
ถ่ายหนักเราอาจจะกดปุ่มที่
นะคะ
อ่า ใช้ปริมาณน้ำเยอะหน่อย
ใช้น้ำเยอะ อา
อา
น่าจะได้ชำระล้างให้สะอาดด้วยค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้ดีมากเลยนะคะ ดังนั้นการออกแบบของ เอ่อ สุขภัณฑ์นะมันก็มีผลต่อการช่วยประหยัดน้ำ
อาใช่ครับ
แล้วก็รวมไปถึง เอ่อ ภายใน ในบ้านของเราด้วยนะ เคย เอ่อ ไปบางโรงแรมนะคะในกรุงเทพเนี่ย
ครับ
เขาจะมีเหมือนกับ เอ่อ ไม่มีที่ ช อ่า สายฉีดชำระแล้ว แต่เขาจะมีระบบปุ่มให้เลือก
อา อา <chuckles> ครับใช่
ใช่ไหม ที่แบบน้ำมันจะพุ่งขึ้นมา <laughs> อันนี้
ๆน้ำจะพ่นขึ้นมา <chuckles>
อันนี้อันนี้ก็เหมือนกับ อันนี้มันช่วยประหยัดน้ำได้ไหมคะ?
อ่า ช่วยประหยัดน้ำครับ เพราะว่าปริมาณน้ำจากสายชำระที่เวลาเราฉีดอะ
ใช
ปริมาณที่ออกมาเนี่ยมันจะเยอะกว่าน้ำที่พุ่งออกมาจากสายที่เป็น
่ เยอะกว่า
อ่าตัวที่ติดมากับตัวสุขภัณฑ์เองครับ
อืม ตัวอาเขาออกแบบว่า เอ่อ ให้ ให้ ให้เหมาะสมกับการใช้งานทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีแล้วก็ประโยชน์
ใช่ครับ
เอ่อ การใช้น้ำให้เหมาะสมกับการทำ เอ่อ ด้านในสุขอนามัยของเราด้วย อันนี้ อันนี้ก็เลยมองว่า เออ นะคะ แต่ถ้า ถ้าเราอาจจะไม่ชิน เราก็เลยรู้สึกว่าต้องใช้น้ำเยอะ ๆนะคะ
ครับ
มันจะรู้สึกว่าสะอาด อ่า อันนี้ก็จะเป็นการปรับในแง่ของได้ทั้งเรื่องของเทคโนโลยีด้วย ได้ อ่า ด้านนว นวัตกรรมด้วย
นวัตกรรม
แล้วก็เรื่องของประ ประหยัดน้ำด้วย แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่าย โดยเฉพาะโรง โรงแรมระดับ อ่า วี ไอ พี อย่างเงี้ยเขาก็จะใช้เยอะค่ะ
ใช่ครับ ครับ และอีกส่วนหนึ่งในการลดใช้พลังงานเนี่ย ในเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิง
อาน้ำมันบ้างค่ะ
อ่า ใน ในการทำงานของสำนักงานเราเนี่ยครับ เวลาเราอาจจะมีแบบผู้บริหาร
ค่ะ
หรือว่าตัวบุคลากรเองเนี่ยออกไปประชุมนอกสถานที่บ้าง หรือว่าเดินทางไปประชุมที่
อืม
อ่า ส่วนกลางที่กรุงเทพมหานครบ้าง
ค่ะ
ในการมาตรการในการประหยัดน้ำมันของเราเนี่ยเรากำหนดให้ว่า
อา
ทุกคนเนี่ยจะต้องวางแผน
ค่ะ
วางแผนในการเดินทางร่วมกันว่า
ค่ะไปด้วยกัน
โอเคมีใครบ้างที่จะเดินทางไปหาดใหญ่เพื่อขึ้นเครื่องไปกรุงเทพ
อื
หรือว่า
ม
มีใครบ้างที่จะเดินทางไปในเส้นทางนี้ คือควรไป อ่า ร่วย ด้วยกัน
ค่ะ
ถ้าเราไปด้วยกันเนี่ยมันก็จะลดการ อ่า ใช้น้ำมันที่ว่ารถตู้ หนึ่ง คันจะออกไปส่ง
อืม
อ่า ผู้บริหาร ณ ณจุดหนึ่ง
ค่ะ ไปส่งแล้วก็รอรับต่อ
อา แล้วก็รอรับกลับมา
อืม
กลับมาเสร็จต้องไปส่งอีก
อา
บุคลากรอีกคนหนึ่งเพื่อไปประชุมอีกที่หนึ่ง มันก็จะเป็นการที่รถตู้
อ๋อ
หนึ่ง คันเนี่ยไปกันคนละทาง
ก็คือจัดเวลาที่สามารถไปด้วยกันได้เลย
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีการหนึ่ง ซึ่งก็ต้องบอกว่าของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ของเราก็มีการใช้พลังงานเยอะ
ใช่ครับ
นะคะ โดยเฉพาะน้ำมันเชื้อเพลิงเนาะ เพราะว่าเราจะต้องมีประชุมเดินทางกันตลอดเลย
ใช่ครับ
งั้นก็ต้องเอาอันนี้เข้ามาช่วย
ใช่ครับ เราต้องกำหนดว่า
นะคะ
อ่า ผู้ที่จะต้องออกไปประชุมเนี่ยต้องมีการวางแผนว่าจะไปประชุมที่ไหนเวลาเท่าไร
อืม
และในเวลาเดียวกันเนี่ยมีใครอีกบ้างที่จะเดินทางไปยังเส้นทางเดียวกัน
ค่ะ
ก็คือให้ไปด้วยกัน
อืม
อาจจะ
อา
เราอาจจะไปก่อนสักชั่วโมงสองชั่วโมงก็ไม่เป็นไร
อาไปไปไปรอ ไปคอยก่อน
อ่าไปไปเตรียมตัวเพื่อที่จะ
ค่ะ
ประชุม หรือว่าไปเตรียมตัวเพื่อที่จะนำเสนองาน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม ค่ะ แต่ แต่ตอนนี้ทราบว่างานยานยนต์เขาก็จะมีระบบการใช้ การ การกรอกข้อมูลแบบอิเล็กทรอนิกส์ ฉะนั้นเขาจะรู้ข้อมูลภาพรวมว่าวันนี้มีใครจะใช้บริการ
อาใช่
อ่า งานยานยนต์บ้าง เขาก็จะมีข้อมูลตัวนี้ไว้นะคะ
ใช่ครับ
แล้วเขาก็จะบริหารจัดการได้ว่า อ่า รถพอไหม ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย หรือสามารถไปด้วยกันได้ไหม
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยได้
ใช่ นอกจากการเดินทางด้วยกัน
นะคะ
หรือว่าที่เราเรียกว่า Carpool ที่เราอะเส้นทางเดียวกันไปด้วยกัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อาค่ะ
คืองาน งานยานยนต์เนี่ย อ่า ก็จะเป็นในคณะทำงานหมวดที่ สาม เช่นเดียวกัน
อา ค่ะ
ในการที่จะลดใช้พลังงานนอกจากว่าทางเดียวกันไปด้วยกันแล้วเนี่ย มันยังต้องบำรุงรักษา
ค่ะ อาใช่ค่ะสำคัญเลย
อา บำรุงรักษาเครื่องยนต์ บำรุงรักษา อ่า พวกเครื่องยนต์ แล้วก็ อ่าหทำรถให้พร้อมในการเดินทาง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นลมยาง การเช็ก
ค่ะ อาตรวจเช็กสภาพความพร้อม
อ่าเครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
มันก็จะช่วยประหยัดนะคะพลังงานด้วย
ช่วยลดใช่ครับ
แล้วเหมือนกับว่าถ้าไปเสียอยู่ อะไรอย่างเงี้ย มันก็ หนึ่ง ก็คือไม่ได้แล้ว มันก็ไม่ ไม่ปลอดภัย
อา
แล้วมันก็เหมือนกับว่า เอ่อ มันไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่
ใช่ครับ
ต้องมีการเช็กตรวจสอบ
ใช่ครับ
นะคะเราก็จะได้ใช้ อ่า พลังงานได้อย่างคุ้มค่าด้วยนะคะ
ใช่มีประสิทธิภาพ แล้วก็เกิดประโยชน์สูงที่สุด
มีประสิทธิภาพ อา อันนี้ตอบโจทย์เรื่องนี้ด้วยนะคะ เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ อย่างมีประสิทธิภาพ อ่า ดังนั้นทุก ทุกอย่างทุกเรื่องที่เราพูดคุยนี้อยู่ในการขับเคลื่อนหมดเลยนะคะ และเชื่อว่าแต่ละหน่วยงานก็อาจจะต้องไป อ่า มีการบริหารจัดการที่เหมาะสมสอดคล้องนะคะ ตามลักษณะของการใช้งานด้วยนะคะ อ่า มีเป้าหมายสำคัญต่อนะคะ สำหรับการขับเคลื่อนของเรานะคะ ต่อไปอย่างไรบ้าง
ครับอย่าง อย่างที่ทราบกันว่าเราได้กำหนด อ่า ตัวเป้าหมายการลดใช้พลังงานไว้แล้วนะครับผม
ค่ะ ใช่
อ่า ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้า น้ำประปา หรือว่ากระดาษเนี่ย เราจะ อ่า ลดลงให้ได้ร้อยละหนึ่ง
ค่ะ
เมื่อเทียบกับ
ร้อยละหนึ่งอา
ปีที่แล้ว ก็คือปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
ว่าปีหกแปด
ค่ะ
เนี่ยเราลด เรามีเป้าหมายเพื่อลด ลดให้ได้ร้อยละ หนึ่ง
อืม
ในส่วนของน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย เราจะลดให้ได้ร้อยละ ศูนย์จุดห้า ถ้าเราดูตัวเลขนะครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นตัวเลขที่น้อย แต่เมื่อ
อา เดี๋ยวมีสไลด์ถัดไป
มาคำนวณ
อานี่นะคะ
มาคำนวณปริมาณการ อ่า ปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก ทั้งไม่ว่าจะเป็นการใช้ไฟฟ้า
อืม
น้ำประปา หรือว่ากระดาษเนี่ย เมื่อคำนวณแล้วเนี่ย ตัวที่ลดลงเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะกำหนดเป้าหมายเพียงแค่ร้อยละหนึ่ง
หนึ่งค่ะ
แต่ตัวที่เราทำให้ลดการปลดปล่อยได้เนี่ย มันก็คือเยอะพอสมควร
อ๋อ นี่คือแค่ร้อยละ
อืม
หนึ่งเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับ
เป็นแบบเบื้องต้นเลยแต่ถ้าเราทำได้
อา ใช่
มันช่วยลดได้จริง ๆ นะคะ และถ้าทุกหน่วยงานนะคะ ทุกองค์กร ทุกสถาบันทำเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกันเนี่ย ดูซิว่าเราจะช่วยยืดอายุนะคะ โลกของเราไปได้อีกเยอะเลยนะคะที่เขาจะได้ไม่ต้อง
ใช่ครับ
เอ่อ แล้วก็มันจะเชื่อมโยงเป็นเรื่องของ เอ่อ ภาวะ สภาวะอากาศการเปลี่ยนแปลงของโลกด้วยนะคะ
ครับใช่ครับ
เพราะทุกอย่างมันมีผลสัมพันธ์กันหมดเลยนะคะ เป็นเรื่องเล็ก ๆ ที่เราเริ่มต้นเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็คนแรกที่จะต้องเปลี่ยนแปลงเลยคือตัวเราเองก่อนด้วย
ใช่ครับ
นะคะ ดังนั้น อ่า เรื่องสำนึกเรื่องอะไรด้วยเนี่ยนะคะค่ะ
อาใช่ครับ ในการดำเนินงานของหมวดที่ สาม เนี่ยนอกจากเราทบทวนมาตรการการลดใช้พลังงาน
อืม
อะไรเงี้ยแล้ว ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เรายังมีการ อ่า ลงพื้นที่อาไปให้
อา อันนี้สำคัญเลย
ไปให้คำแนะนำ
ค่ะ
จะ จะใช้คำว่าลงไปสุ่มตรวจตามมาตรการเนี่ยมันอาจจะดูแบบเป็นเชิงลบเกินไป
อาไปไปช่วยช่วยให้ท่านได้
<chuckles>
ดำเนินการได้อย่างถูกต้องนะคะ
ใช่
รู้สึก เอ่อ ไปทิศทางเดียวกัน
ใช่ครับ แล้วเราก็จะไปลง ไปเก็บข้อมูล ก
ค่ะ
เรา นอกจากเราลงไปแนะนำการ อ่าปฏิบัติตามมาตรการ
อืม
ลงไปรณรงค์เพื่อให้บุคลากรเนี่ยตระหนัก แล้วก็ไปสร้างการรับรู้เรื่องการลดใช้พลังงานแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็ยังไปเก็บข้อมูลว่ามาตรการที่เราออกไปเนี่ย บุคลากรรับรู้หรือว่า
อืม อาเข้าใจไหมค่ะ
ปฏิบัติการ ปฏิบัติตามเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหน แล้วเราก็จะมาปรับ
ค่ะ
เพราะเราไม่อยากจะให้การดำเนินการ
อืม
Green Office เนี่ยไปรู้สึก ไปกระทบ
อืมเป็นเป็นเรื่องที่
ไปสร้างความยากลำบาก
เอ่อ ต้อง ต้อง ทำงานเพิ่มขึ้น อ่ารู้สึกว่าลำบากใจเหลือเกิน
ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะ
อือฮึ เกิดความยุ่งยากอย่างเงี้ย
ค่ะยุ่งยากอะไรเงี้ย
เออ ทำไมเราต้อง
ชีวิตยุ่งยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าปฏิบัติแบบนี้ด้วยใช่ครับ
ค่ะ แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่องที่เราทำอยู่แล้ว
ใช่ ทุก ค ทุกคนผมผมเชื่อว่าทุกคนน่ะทำอยู่แล้ว
ทำอยู่แล้วอืม
เราปิดไฟเมื่อไม่ใช้งานเราปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า
ค่ะ ใช่ ๆ
เครื่องคอมพิวเตอร์ หรือว่าแม้แต่ อ่า ตอนนี้เองเนี่ยทาง ยกตัวอย่างของตึกเรือ
อา
อ่าเรามีการใช้เครื่องพรินเตอร์ที่เป็นเครื่องพรินเตอร์กลาง
ตึกเรือค่ะ
เราจะไม่มีการใช้พรินเตอร์ส่วนตัวแล้ว
ค่ะ อ๋อ
เราจะมารวมอยู่จุดตรงกลางที่ในแต่ละชั้นเนี่ยก็จะสามารถพรินต์ในเครื่องนั้นได้ครับ
อื ม ค่ะ มันก็อาจจะต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าจัดการนิดหนึ่งทั้งตัวเรา แล้วก็บางทีอาจจะเหมือนกับจะใช้ร่วมกันเนาะอ่าฉัน
ใช่ครับ
เอ่อ น้องก่อน เดี๋ยวพี่ตามหลังอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่ชนกันอา
อาใช่ ใช่แล้วในการใช้วัสดุอุปกรณ์สำนักงานเนี่ย มันจะอยู่ในการขับเคลื่อนของกิจกรรม เจ็ด สอ ซึ่งเป็นการดำเนินการของ
อาเจ็ดสอค่ะ
อ่า หมวดที่ห้า ที่จะต้องดำเนินการกิจกรรม
ค่ะ
สิ เจ็ด ส
อืม
อ่า การนำอุปกรณ์สำนักงานมาไว้ในจุดตรงกลางที่ทุกคนมาใช้ร่วมกัน
อืมใช้ร่วมกันค่ะ
ก็เป็นการลดการใช้ อ่า ทรัพยากร
อืม
อีกทางหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ อา อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็เชื่อว่าหลายที่ก็คงจะได้ปรับไปแล้ว อย่างของสถานีเมื่อก่อน เอ่อ เราจะมีให้บุคลากรเบิก
อา
เอ่อ วัสดุอุปกรณ์สำนักงาน ใช่ไหมทุกคนก็จะมี
ครับ
แล้วก็ทุกคนก็จะบ่นกันว่า "ของฉันหายอีกแล้ว
อา ใช่
<chuckles> กรรไกรหายแม็กหาย"
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอเราทำ
ครับ
Green Office คือที่สถานีของเราได้เริ่มต้นทำมาก่อนแล้วด้วยนะคะ
ครับ
เพราะเราอยู่ในฝ่ายของอาคารเทคโนโลยีและนวัตกรรมการเรียนรู้นะคะ ร่วมกับทางสำนักวิทยาบริการ ซึ่งก็ได้ เอ่อ มีการประเมินสำนักงาน เอ่อ เอ่อ Green Office ไปแล้ว ดังนั้นเราเห็น เห็นประโยชน์มาก ๆ เลยเราพอเราทำเป็นกองกลางเนี่ย
ครับ
ทุกคนจะใช้ คือทุกคนก็ไม่ได้ใช้ทุกวัน ไม่ได้ใช้บ่อยก็บางทีจะเย็บ
อืม
เอ่อ แม็ก อะ ทำอะไรเอกสาร อะไรเงี้ย ก็ ก็มาใช้ที่กองกลาง งั้นกองกลางเนี่ยก็จะเหมือนกับเราช่วยกันดูแล มีการจัดการ
ใช่ครับ
ก็ทุกอย่างก็จะอยู่ครบ ไม่มีของใคร ไม่มีไม่มีอะไรหาย
ใช่
เพราะว่าทุกคนก็จะมาใช้ที่กองกลาง <chuckles> นะคะก็จากเมื่อก่อนที่ของตัวเองจะหายบ่อยนะคะมันหายไปไหนไม่ทราบเหมือนกันนะ
ใช้ตรงกลาง <chuckles> การ ครับผม อืม ก็คือการใช้อ่า
อ่า
ตัวอุปกรณ์ร่วมกัน หรือว่าการ
อืม
อ่า ดำเนินการตามมาตรการต่าง ๆ เนี่ยเราเชื่อว่าถ้าคนเนี่ยจะเป็นหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยตระหนักในการลดใช้พลังงานเนี่ย มันก็จะสามารถทำให้ อ่า ผลลัพธ์เนี่ยมันก็จะไปลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้
อา ค่ะ คือทุกอย่างที่เราทำเนี่ย เราจะมีเป้าหมาย ก็คือไปช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกซึ่งเชื่อว่าทุกท่านคงทราบดีว่า
ใช่ครับ
ก๊าซเรือนกระจก หรือว่าที่ เอ่อ พลังงานแสงเนาะ
ครับ
ที่มันลงมากระทบโลกเราเนี่ย คือพอชั้นบรรยากาศมันมีส่วนที่ไม่สามารถจะ จะ จะเคลื่อนได้เนี่ย มันก็จะ ความร้อนมันก็จะอบอยู่ภายใน
อืม อยู่ภายในโลกเรา
อา มันก็เหมือนเตาอบนะ
<chuckles>
ดังนั้นมันก็จะร้อนขึ้น ร้อนขึ้น แล้วมันก็จะมีผลนะคะ ทั้งเรื่องฝุ่นควันอะไรต่าง ๆ เนี่ย มันก็จะอบอยู่ เอ่อ ภายใน งั้นชั้นบรรยากาศที่มันถูกทำลาย หรือว่าสารที่มันอยู่ในพวกผลิตภัณฑ์ เอ่อ พวกโฟม พวกอะไรอย่างเงี้ยนะหรือน้ำยาแอร์
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็จะมีผลหมดเลยต่อชั้นบรรยากาศโลกของเรา งั้นการที่เราช่วยกันนะ มันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ย มันก็ เอ่อ ส่งผลดีต่อสภาพแวดล้อม แล้วก็เรื่องเหล่านี้มัน มันถูกเอามาเป็นนโยบายของระหว่างประเทศด้วย
ใช่ครับ
นะคะ
การมีนโยบายระหว่างประเทศเนี่ยไม่เฉพาะระหว่างประเทศหรือว่าในระดับประเทศเท่านั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
วิทยาเขตปัตตานีเราก็อย่างที่ผมบอกไปในตอนต้นว่าเราก็นำมาเป็นตัวชี้วัดสำคัญของ
อาเป็นตัวชี้วัด
วิทยาเขตปัตตานีเลยว่าเราจะตั้งเป้าว่าเราจะลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก
ค่ะ อืม
เราจะมุ่งสู่การเป็น zero
ค่ะ
คาร์บอนไดออกไซด์เราจะลดการเปลี่ยนแปลงเราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะลดตั้งปีละหกร้อยตันคาร์บอนไดออกไซด์
อานะคะ หกร้อย ตันนะคะ ดังนั้นในปีนี้เรากำลังขับเคลื่อนอยู่นอกจากเราตอบโจทย์นโยบายมหาวิทยาลัยนะคะ
ครับ
เป็นตัว เอ่อ หนึ่งในตัวชี้วัดสำคัญที่เราจะต้องประเมินถูกประเมินด้วย แล้วก็ในเมื่อเราทำเรื่องของ Green Office แล้วนะคะ เราก็ แล้วก็ทุกหน่วยงานในสังกัดของสำนักงานวิทยาเขตปัตตานีด้วย คือเราไม่ได้เฉพาะตึกเรือหรือว่าตึกสนขอย่างเดียว แต่ว่าทุกหน่วยงานเลยที่อยู่ภายใต้สังกัด
ก็คืออาคาร
เราทำไปด้วยกัน
อาคารทั้งหมด สิบห้า อาคารที่อยู่
สิบห้า อาคารนะคะ
ในพื้นที่รับผิดชอบของวิทยาเขตปัตตานีสำนักงานวิทยาเขตปัตตานีรวมทั้งอาอาคารเรียนรวมโรงอาหารลานอิฐลานเล
อ่า อ่า โรงอาหาร อ่า หมดเลยนะคะโรงอาหารทุกแห่ง
หมดเลยครับ ใช่ครับ
ลานอิฐ ลานเล ลานประดู่
อ่ารวมด้วยครับ
ลานประดู่ด้วยนะคะ หอพัก
หอพักรวมด้วย
อ่า นะคะ หมดเลย
คือทุกพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ภายใต้การบริหารจัดการของสำนักงานวิทยาเขตเนี่ยเราจะนำทุกพื้นที่เนี่ย
อืม ค่ะเข้ามา
มาเข้าสู่ Green Office ครับผมมาตรการการลดใช้พลังงานก็จะต้องถูกจะเรียกว่าบังคับใช้ก็ไม่เชิง
อืม ค่ะ อืม
ทุกทุกอาคารทุกพื้นที่เนี่ยจะต้องปฏิบัติตาม
อา
มาตรการเพื่อร่วมกันลดการใช้ทรัพยากรและพลังงานครับ
อา ดังนั้นแต่ละหน่วยงานนะคะ นี่อย่างของในมอของเราจะต้องสามารถตอบโจทย์ได้ว่าที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เราสามารถช่วยลดนะคะ การใช้ทรัพยากรและพลังงานในหน่วยงานของเราใน เอ่อ ส่วนที่เราต้องดูแลรับผิดชอบเนี่ยไปได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ
นะคะ อันนี้ก็เพื่อ เพื่อเราจะได้ไปตอบโจทย์ในส่วนของส่วนกลางด้วย แล้วก็เวลาที่เรา เอ่อ ขอรับการประเมินนะคะ โดย เอ่อ ผู้ทรงคุณวุฒิเขาก็จะต้องดูผลลัพธ์ที่ออกมา แล้วก็ที่สำคัญต้องวัดในเรื่องของการรับรู้และการมีส่วนร่วมด้วยนะคะว่าเราเข้าใจไหม
ใช่ครับ
เราได้มีส่วนช่วยเหลือได้ทำอะไรกันบ้าง อย่างนั้นวันนี้ก็นอกจากจะสื่อสารภายใน เอ่อ บุคลากรของเราแล้ว ส่วนหนึ่งก็คือเชื่อว่าภายนอกนะคะ หน่วยงานภายนอกหลายๆหน่วยงานเนี่ยก็ ก็กำลังทำเรื่องนี้อยู่
ครับ
หรือถ้าท่านมีความประสงค์จะขอรับการ เอ่อ ตรวจประเมิน Green Office นะคะ สำนักงานสีเขียวเนี่ย ท่านก็สามารถ เอ่อ ดู ดูแนวทางได้ เพราะเราได้เริ่มทำ แล้วก็ทำมาแล้วด้วยนะคะ ได้อาจจะเป็นตัวอย่างแบ่งปันประสบการณ์กันได้ เพราะตอนนี้ที่มอของเรานะ ปัตตานีของเรามันมีหลายหน่วยงานเลยนะคะ
ใช่ครับที่ที่เราได้รับ
ที่ได้รับการประเมินเหรียญทอง
การประเมินยกตัวอย่างคณะมนุษยศาสตร์
อ่า ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็สำนักวิทยาเองอ่าเราก็ได้ผ่านการ
อ่า แล้วก็
ประเมินเรียบร้อยแล้ว
วสสด้วยนะคะคณะวิทยาการสื่อสารด้วยนะคะ
อ่าใช่ครับวิทยาการสื่อสาร
ก็คณะนี้ก็ถือว่ามี เอ่อ สิ่งที่น่าสนใจ เพราะว่ามีหลายส่วนของ
ครับ
ของคณะเขาก็ต้องทำไปพร้อม ๆ กัน
ครับผม
ถ้าทุกคณะทำได้หมด นั่นหมายถึงทั้งวิทยาเขตของเรามันก็จะไปด้วยกันด้วย
ใช่เราก็อาจจะเป็น อ่า เป้าหมายต่อไปคือเราอาจเป็น Green Green Campus Green University
อา อา Green Campus ค่ะใช่
ครับ
ๆ นะคะ นั้นวันนี้นะคะก็พูดคุยกันกับรายการที่นี่ มอ นะคะ สำหรับการขับเคลื่อนในเรื่องของ Green Office หรือสำนักงานสีเขียวนะคะ ในหมวดที่ สาม เรื่องของการใช้ทรัพยากร แล้วก็เรื่องของพลังงานนะคะ อย่างประหยัดอย่างรู้คุณค่า แล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไปลดทั้งเรื่องของการ เอ่อ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ เอ่อ ป้องกันเรื่องของปรากฏการณ์ เอ่อ ก๊าซเรือน
การเรือนกระจก
เรือนกระจก แล้วก็เรื่องของความเป็นกลางทางคาร์บอนด้วยที่เราจะต้องทำให้ได้ตามเป้าหมายนะคะ สุดท้าย อ่ะ มีอะไรฝากเพิ่มเติมบ้างคะ เชิญค่ะ
ครับผม สุดท้ายนะครับ การลดการใช้พลังงานเนี่ย ไม่ ไม่ใช่เพียงแค่ลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่านั้นนะครับ
อืม
แต่ก็ยังเป็นการปลูกฝังวัฒนธรรมที่รับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม
อืม
แล้วก็เราจะมุ่งสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนในระยะยาวต่อไปครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือเป้าหมายนะคะ ที่เราทุกคนแล้วก็เชิญชวนทุกหน่วยงานนะคะ ทุกๆท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในการร่วมกันใช้ทรัพยากรแล้วก็พลังงานอย่างรู้คุณค่าอย่างประหยัด แล้วก็เกิดประ- ประโยชน์สูงสุดด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะ คุณศักรินทร์ เสาพูนนะคะ รักษาการแทนหัวหน้างานระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารนะคะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ ที่ได้มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ กับรายการที่นี่มอในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
ค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ กลับมาพบกับรายการของเราได้ใหม่ วันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี้คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติ เป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ ใต้เรืองปราชญ์บ่มวิชาสู่สากล ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศ จะตกแก่ท่านเอง ถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้ บริสุทธิ์ มอ คือพระนามมหิดลอดุลย